ถ้ามีคนพูดถึงคามิคาเซ่เราทุกคนก็คงจะนึกถึงวงดนตรีของญี่ปุ่นกันใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่คนละคามิคาเซ่ซึ่งสิ่งที่เราจะนึกออกกันก็คือความบ้าระห่ำและความรักชาติของคนญี่ปุ่น และคำว่าคามิคาเซ่กองเรือสหรัฐแค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกกันแล้ว ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องจริงของฝูงบินคามิคาเซ่หรือกองกำลังจู่โจมพิเศษ เรื่องที่หนึ่ง การก่อตั้งนาวาโทอาไซกิทาไมซึ่งอาไซกิเป็นอาจารย์สอนการบินทหารเรือได้สอบถามนักบินจำนวน ยี่สิบสาม คน ซึ่งได้ถามนักเรียนว่ามีใครสนใจเข้ากองกำลังพิเศษหรือไม่ และนักเรียนทุกคนก็ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมในปฏิบัติการนี้ ต่อมายูเคโอเซกิได้เข้าร่วมเป็นคนที่ ยี่สิบสี่ โดยที่หน่วยจะมีชื่อว่าหน่วยโจมตีพิเศษคามิคาเซ่ เรื่องที่สอง การแบ่งหน่วยคามิคาเซ่ ซึ่งหน่วยโจมตีพิเศษคามิคาเซ่จะมีอยู่สี่หน่วยย่อย หน่วยแรกจะมีชื่อว่าชิคิชิมะ สอง ยามาโมโตะ สาม อาซาฮิ สี่ ยามาซาคุระ หน่วยย่อยเหล่านี้นะครับ ถูกนำมาจากบทกวีความรักชาติ ซึ่งเป็นประพันธ์ของนักปราชญ์ยุคคลาสสิกในญี่ปุ่น เขามีชื่อว่าโมโตริ โนรินากะ เรื่องที่สาม การโจมตีครั้งแรกของคามิคาเซ่หลักฐานการโจมตีครั้งแรกของคามิคาเซ่ถูกรายงานโดยเจ้าหน้าที่ของฝ่ายสัมพันธมิตร และมีการยอมรับหลายฝ่ายว่านี่เป็นการโจมตีครั้งแรก ซึ่งเป็นการโจมตีเรือลาดตระเวนของออสเตรีย โดยชื่อเรือลำนั้นมีชื่อว่า เอช เอ็ม เอ เอส ออสเตรีย โดยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยที่เครื่องบินญี่ปุ่นบรรทุกระเบิดหนัก สองร้อย กิโลกรัม ซึ่งในขณะนั้นเรือหลวงออสเตรียกำลังแล่นอยู่กลางทะเลนอกเกาะเลเต ในช่วงเวลาไม่นานนักบินญี่ปุ่นคามิคาเซ่เข้ากับดาดฟ้าเรือ หลังจากนั้นเรือก็เกิดการบึ้ม ซึ่งทำให้น้ำมันลุกไหม้ แต่ทว่าระเบิดที่ขนมาด้วยไม่บึ้มนะครับ แต่อย่างน้อยจุดที่เครื่องบินชน สามสิบ คนตายเรียบ แต่ในการโจมตีครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่หน่วยของคามิคาเซ่ และก็ไม่รู้ชื่อของนักบินด้วย เรื่องที่สี่ ปฏิบัติการคามิคาเซ่ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ฝูงบินคามิคาเซ่ที่ประกอบไปด้วยเครื่องบินซีโร่จำนวน ห้า ลำ นำโดยเรือโทเซกิ มีภารกิจเข้าโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินคุ้มกันของสหรัฐ ที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส เซนโล ซึ่งคามิคาเซ่หนึ่งในห้าลำ กดหัวดิ่งลงไปหาเซนโลอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเซนโลได้จูบกับซีโร่อย่างจัง และระเบิดที่ติดมากับเครื่องบิน เกิดการบึ้มจนไฟลุกไหม้ โดยที่เครื่องบินคามิคาเซ่หนึ่งลำ ก็สามารถจมเรือสหรัฐได้สำเร็จ และนอกจากนี้นะครับ คามิคาเซ่ลำอื่น ยังได้บึ้มเรือของฝ่ายสัมพันธมิตรไปหลายลำ เป็นเพราะช่วงเวลานั้นเรือรบของตีอเมริกัน ส่วนใหญ่แล้วดาดฟ้าเรือจะทำด้วยไม้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี และเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกันในช่วงนั้น เป็นที่หมายปองของคามิคาเซ่เป็นอย่างมาก และในเวลาต่อมาประเทศอังกฤษก็ได้เปลี่ยนดาดฟ้าเรือเป็นเหล็กนะครับ เพราะกลัวจะเป็นเหมือนสหรัฐ เรื่องที่ ห้า การกลับมาของเรือหลวงออสเตรีย หลังจากที่เรือรบของออสเตรียโดนคามิคาเซ่นะครับ กลับมารบอีกครั้งในเดือนมกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด และเรือรบลำนี้ถูกคามิคาเซ่ไป หก ครั้ง ซึ่งทำให้ทหารที่ประจำการเรือเสียชีวิตมากถึง แปดสิบหก คน แต่ทว่าเรือลำนี้ก็รอดมาได้ ซึ่งรวมไปถึงเรือของสหรัฐที่ถูกฝูงบินคามิคาเซ่โจมตีหลายครั้ง แต่ก็ยังสามารถกลับมารบได้ เรื่องที่ หก หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง จากการรายงานของประเทศญี่ปุ่น มีนักบินทหารเรือของญี่ปุ่นที่เสียชีวิตจากภารกิจพลีชีพมีมากถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นาย ซึ่งยังไม่รวมกับนักบินคามิคาเซ่นะครับ ส่วนกองกำลังจู่โจมพิเศษคามิคาเซ่เสียชีวิตไป หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นาย และตามสถิติที่ญี่ปุ่นได้บันทึกไว้ กองกำลังพลีชีพของญี่ปุ่นบึ้มเรือของฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ลำ โดยที่เป็นการจมเรือนะครับ และสร้างความเสียหายให้เรือรบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลำ และคามิคาเซ่สร้างความเสียหายแก่สหรัฐในการรบทางทะเลฝั่งแปซิฟิกที่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากสาเหตุความเสียหายทั้งหมด เรื่องที่ เจ็ด ปฏิบัติการคามิคาเซ่ ในสายตาของชาวตะวันตก นักบินคามิคาเซ่ดูโหดร้ายและบ้าบิ่นมากเลยนะครับ แต่นักบินญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้ว มีความสมัครใจที่จะเป็นหน่วยจู่โจมพิเศษคามิคาเซ่ ซึ่งในฝูงบินคามิคาเซ่ไม่เคยมีการขาดแคลนนักบินเลยนะครับ และจำนวนของนักบินที่มีความอยากจะเป็นนักบินพลีชีพมีจำนวนมากกว่าเครื่องบินที่มีอยู่ถึง สาม เท่า ส่วนนักบินที่มีประสบการณ์จะถูกคัดออกมาให้เป็นครูฝึกของเด็กรุ่นใหม่ เรื่องที่ แปด การคัดเลือก ซึ่งนักบินคามิคาเซ่ส่วนใหญ่นะครับ จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ในมหาลัยนะครับ แรงจูงใจของนักศึกษาเหล่านี้ก็คือความรักชาติ และเพื่อพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายของคนญี่ปุ่นในยุคนั้นด้วย และมีความเชื่อว่าการสละชีพเพื่อชาติจะนำเกียรติมาสู่วงตระกูลของตัวเอง ซึ่งได้กลายเป็นความนิยมรักชาติของวัยรุ่นในขณะนั้น เรื่องที่ เก้า ธรรมเนียมของนักบินคามิคาเซ่ ก่อนที่จะมีการออกปฏิบัติการของนักบินคามิคาเซ่ หน่วยจู่โจมพิเศษจะมีธรรมเนียมที่จัดขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งจะจัดขึ้นให้แก่นักบินที่จะออกปฏิบัติการ โดยที่จะมีการสวดมนต์ให้พรแก่นักบิน ซึ่งในงานนี้นะครับ ญาติของนักบินจะมาร่วมด้วย และจะได้รับเครื่องยศทางทหาร ซึ่งมีผลอย่างมากต่อกำลังใจของนักบิน และยังทำให้เกิดแรงจูงใจต่ออาสาสมัครรุ่นต่อไปที่จะมาเป็นนักบินคามิคาเซ่ เรื่องที่ สิบ ความหมายของคามิคาเซ่ คามิคาเซ่มาจากคำสองคำที่ต่อกัน ซึ่งคามิจะหมายถึงพระเจ้า และคาเซ่จะหมายถึงลม และเมื่อนำมารวมกันแล้ว จะแปลว่าลมแห่งสวรรค์ ซึ่งเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับพายุที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเป็นลมแห่งพระเจ้า โดยที่ทำให้กองทัพเรือจีนจำนวน สี่พันห้าร้อย ลำ ในสมัยของจักรพรรดิจีนที่นำโดยกองทัพของกุบไลข่าน โดยที่จะเข้ามายึดญี่ปุ่น และสายลมแห่งพระเจ้าของคนญี่ปุ่นได้จมกองเรือของกุบไลข่านไปจำนวนมาก ซึ่งนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้กองทัพอากาศของญี่ปุ่นตั้งชื่อกองบินเป็นคามิคาเซ่ และในการบุกฟิลิปปินส์กองทัพญี่ปุ่นก็ใช้ฝูงบินคามิคาเซ่เป็นจำนวนมาก รวมถึงใช้ในการหยุดยั้งการบุกของฝ่ายสัมพันธมิตรที่เมืองโอกินาวานะครับ โอเคครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ